สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางจะเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยนี่ไฉหลอดเอาวันนี้มีข่าวดีมาแจ้งด้วยนะกราบขอบพระคุณแฟนๆทุกคนด้วยคนที่ช่วยเหลือเจ๊ดำนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่กดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้กับแฟนเพจเจ๊ดำอันใหม่นะจ๊ะล่าสุดแฟนเพจเจ๊ดำ Original กลับคืนมาเป็นของฉันเรียบร้อย 100% แล้วเย้ ขอบพระคุณทุกคนที่ให้ความช่วยเหลือเจ๊ดำนะจ๊ะก็กดติดตามมันไว้เลยทั้ง2ช่องทางนั่นแหละแฟนเพจชื่อเดียวกันเลยเจ๊ดำมี2เพจนะจ๊ะตอนนี้เพจเก่า 200,000 ประมาณนะเกือบ 200,000 เพจใหม่ในประมาณ 40,000 กว่าแล้วก็ติดตามไว้สัญญาว่าจะทำเพจ2เพจนี้ควบคู่กันไปกันแล้วกันเท่าที่จะสามารถทำได้นะขอบพระคุณด้วยที่เป็นกำลังใจให้เจ๊ดำมาตลอดตอนนี้เราได้เพจของเรากลับคืนมาแล้วโว้ยพวกกูกลับมาแล้วเอาไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มมาที่พรีเมียร์ลีกของลิลีโอเฮลิสิงเฮ ลิโฮการ์เด้นเฮ ลิเบียนั่นเองถูกแล้วนะจ๊ะเมื่อคืนอัลเมดิน่านะก็เปิดบ้านเอาชนะอัลอิติฮัดมิซูราต้าไป 2-1 ตอนนี้ลีกเอิงของหน่วยรบกีนิวเฮ กีนีนะจ๊ะเมื่อคืนนี้ทางด้านของแกงแกงนะก็เฉือนชนะทางด้านของเรเนซองไป 2-1 ไปดูพรีเมียร์ลีกของซีแพลบเฮซีเรียนะจ๊ะเมื่อคืนนะจายก็แพ้ฟูตูราไป 0-1 อีนี้มาต่อกันที่ฟุตบอลอินเดียซูเปอร์ลีกนะจ๊ะยักษ์หน้าและก็ยักษ์เอวนะเตะกัน1คู่เมื่อคืนนะปัญจับนะเปิดบ้านเฉือนเชนนายินไป 1-0 นะจ๊ะยักษ์หน้ายักษ์เอวลาลิกาสเปนเมื่อคืนนี้ตอนจะทำอัดคลิปเนี่ยใกล้จะจบและกิโรนานะจ๊ะก็นำห่างเดปอร์ติโบอาลาเบส 3-0 เกาโชเซไรตี้ที่จบไปเลยนะตอนนี้ที่จะทำอัดคลิปเนี่ยอาตาลันตาก็กลับมาถล่มเอาชนะซาลานิตาน่าได้สบายๆ 4-1 หลังจากโดนนำไปก่อนปิดท้ายกันที่พรีเมียร์ลีกของอาเซอร์ไบทอมอาเซอร์ไบจันเมื่อคืนนะจ๊ะท่านคาราบักนะก็เปิดบ้านเฉือนเนปชีบากูไป 2-0 อันนั้นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนทีนี้ไปดูข่าวคราวทางการฟุตบอลกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะพวกแกนะเมื่อคืนนี้จับสลากเรียบร้อยนะจ๊ะประกบคู่ 16 ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่ารอบน็อกเอาท์นั่นเองนะก็ไม่มีเกมบิ๊กแมตช์เว้ยจะดำมองแบบนั้นนะก็มีทีมยักษ์ใหญ่เจอทีมเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็ทีมสูสีเจอกันเพราะนั้นเนี่ยไอ้บิ๊กแมตช์ไม่เกิดขึ้นในรอบนี้ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นในรอบ8ทีมก็แล้วกันเนาะโดยผลการจับสลากออกมาเนี่ยนะ FC ปอร์โตดวลกับไอ้ปืนใหญ่แฟนพเนียงอาร์เซนอลนะจ๊ะนาโปลีพบกับบาร์เซโลนาคู่นี้สูสีหน่อยนะปารีสแซงต์แชร์แมงเจอกับเรอัลโซเซดาดโอ้โหดูจากชื่อชั้นโซเซดาดก็น่าจะเป็นรองอยู่พอสมควรอินเตอร์มิลานรองแชมป์เก่าจะดวลกับตราหมีแอตเลติโกมาดริดพีเอสวีไอนด์โฮเฟนนะจ๊ะจะเจอกับเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะแล้วก็ลาซิโอ มีนัดกับบาเยิร์นมิวนิกพี่เสือนั่นเองนะ FC โคเปนเฮเกนซวยเหลือเกินไม่รู้ใครจับนะไปเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าฤดูกาลก่อนนะจ๊ะแล้วก็ปิดท้ายที่แอร์เบไลป์ซิกโชคร้ายเจอกับเรอัลมาดริดนั่นเองและนี่คือ 8 คู่ของ 16 ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้นั่นเองนะจ๊ะส่วนหลายคนถามว่าแล้วแมนยูไนเต็ดอยู่ไหนเจ๊อยู่บ้านจ้ะ โดยการแข่งขันของรอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยนะเลกแรกเนี่ยก็จะเป็นวันช่วงวาเลนไทน์เหมือนที่รู้กันเนาะ 13-14 กุมภาพันธ์นะแล้วก็ 20-21 กุมภาพันธ์นั่นเองนะจ๊ะในปีหน้า 2024 นะส่วนเลขที่2เนี่ยนะก็จะเป็น 5 และ 6 รวมไปถึง 12 และ 13 มีนาคมนั่นเองนะจ๊ะก็จะเว้นระยะห่างจากกันประมาณ 2-3 สัปดาห์ก่อนจะหวดกันนั่นเองสำหรับ 16 ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก The Champion ตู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 แชมเปี้ยนอ้าวผ่านไปเรื่องจับสลากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทีนี้มาดูควันหลงแดงเดือดกันหน่อยก็แล้วกันหลังจากจบเกม 0-0 นะจ๊ะอภิมึงมาหามนอนหลังจบรายการโพสในแชมป์ฤดูกาลที่เราแชมป์แชมป์ฤดูกาลนี้ไม่ต้องรู้เลยมันขอบคุณมากเลยที่ไม่ยิงกัน 7-0 เลยเสมอ 0-0 เลยถือว่าแฮปปี้แต่แบ่งแต้มอะไรก็กู้ไม่ได้ลงไปเลยอด ลิเวอร์พูลนะจ๊ะก็เปิดแอนฟิลด์เนี่ยเสมอกับแมนยูไนเต็ดคู่อริตลอดกาลไป 0-0 นะแต่เกมเนี่ยลิเวอร์พูล dominate เลยครองบอลมากกว่า 69% นะแล้วก็ยิงไปถึง 34 ครั้งตรงกรอบไป 8 ครั้งแต่ไม่มีประตูส่วนแมนยูไนเต็ดยิงตรงกรอบครั้งเดียวก็ไม่ได้ประตูก็แบ่งแต้มกันไปเนี่ยนะจบเกมเนี่ยบิ๊กเวิร์จิลเดอะมองฟานไดเนี่ยให้สัมภาษณ์บอกว่าโอ้มีอยู่ทีมเดียวที่ลงสนามในเกมค่ำคืนนั้นเนี่ยนะแล้วอยากจะเป็นผู้ชนะนั่นคือลิเวอร์พูลของเขาส่วนแมนยูไนเต็ดเนี่ยกำลังดีใจกับการได้แค่1คะแนนในช่วงเวลานี้นั่นเองนะก็เลยทำให้หลายต่อหลายคนก็มองว่าเฮ้ยจะเป็นดราม่าหรือเปล่าโดยฟานไดได้บอกแบบนี้นะ
คือนี่นะถ้าได้ดูวิธีการเล่นของสองทีมแล้วเนี่ยมันรู้อยู่แล้วว่ามีทีมเดียวที่จะเป็นผู้ชนะได้3คะแนน <laughs> เราได้ครองบอลเยอะกว่าสร้างสรรค์โอกาสเยอะแยะไปหมดเลยแต่ว่าเรายิงไม่คมเพียงพอก็อาจจะต้องจ่ายเพื่อนไม่บางจังหวะบางจังหวะต้องยิงก็ไปจ่ายอะไรแบบนี้แต่เราเนี่ยเหนือกว่าคู่ต่อสู้อย่างแมนยูไนเต็ดชัดเจนเลยแต่ว่าการตัดสินใจในนาทีสุดท้ายเนี่ยนะมันน่าหงุดหงิดเล็กน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะเป็นผู้ชนะแต่แมนยูไนเต็ดเนี่ยดูเหมือนจะดีใจกับ1คะแนนเราผิดหวังเหลือเกินพวกเขาไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีก็จริงนะแต่พวกเขาก็อันตรายมาเยือนที่นี่แม่ปีก่อนเจอยูไนเต็ดเนี่ยพวกเราฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไรแต่เราทำหน้าอย่างขาดลอยชนะเขาพวกเขาเลยแต่ความหมายมันไม่เกิดขึ้นเลยตอนนี้ไม่ต้องจำเป็นต้องพูดถึงเกมเก่าๆเกมนี้เราเสียดายเหลือเกิน <laughs> มีทีมเดียวที่ลงไปในสนามเราอยากจะเป็นผู้ชนะนั่นคือพวกเรา
นั่นคือฟานไดให้สัมภาษณ์แบบนี้ทีนี้รอยคีนพอได้ยินปุ๊บเนี่ยโอ้โหเลือดยูไนเต็ดมันปิดปิดปิดพุ่งพล่านเลยนะคีนที่รับหน้าที่วิเคราะห์เกมอยู่ที่สกายสปอร์ตเนี่ยไม่พอใจแล้วก็ตอบโต้ฟานไดแบบชัดๆเลยนะโดยคีนบอกแบบนี้ว่ากูได้ยินแล้วไอ้ไดที่มึงให้สัมภาษณ์เนี่ยมึงนี่แม่งจองหองมากนะกูบอกเลยนะทำตัวหยิ่งยโสโอหังเหลือเกินฮะ ไอ้ไดมึงนี่หยามเกียรติหลู่เกียรติแมนยูไนเต็ดของกูมากเกินไปแล้วมึงต้องสำเนียกไว้ด้วยนะว่ามึงเนี่ยนะเล่นในกับทีมที่คว้าแชมป์ลีกแค่ครั้งเดียวในรอบ30 ปีไอ้ไดกูจะบอกมึงนะมึงพูดมาได้ไงว่ามีทีมเดียวที่อยากจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้และยูไนเต็ดดีใจมากที่ได้1คะแนนความจริงอ่ะมึงก็เห็นอยู่แล้วทีมเก่ากูเนี่ยตอนเนี้ยแม่งห่วยแตกอยู่ในตำแหน่งที่ยากลำบากอยู่แล้วก็เหมือนที่ทีมมึงเคยเป็นมาหลายปีนั่นแหละสมัยที่กูเป็นผู้เล่นอยู่เนี่ยนะกูมาเยือนแอนฟิลด์เนี่ยนะหลายทีทีมมึงเนี่ยก็มีความสุขกับผลเสมอเหมือนกันเพราะนั้นน่ะมึงมันจองหองไอ้ไดนะและสิ่งเนี้ยจะย้อนกลับเข้าไปหาตัวมึงยูไนเต็ดเนี่ยมีช่วงเวลาที่ดีมาหลายปีแล้วและผู้เล่นบางคนเนี่ยนะต้องสำเนียกและเตือนใจตัวเองไว้หน่อยว่ามึงเล่นในกับทีมอย่างลิเวอร์พูลและมึงอย่าหยามเกียรติทีมอื่นเขาแบบที่มึงทำอยู่ไอ้ไดโอ้โหยั่วขาดเหมือนกันนะรอยคีนนะทีนี้พอคีนออกมาโต้ปั๊บฟานไดอีกวันหนึ่งก็ออกมาชี้แจงอีกรอบหนึ่งก็กลายเป็นว่าลดดีกรีความดุเดือดลงไปเหมือนเอาน้ำราดลงไปในกองไฟก่อนหน้านี้เอาน้ำมันราดกันใหญ่เลยโดยฟานไดเนี่ยยืนยันบอกว่าก็ไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่ได้มีปัญหากับรอยคีนตำนานแมนยูไนเต็ดด้วยเพียงแต่ว่าสิ่งที่เขาพูดมันคือความจริงและทุกคนก็เห็นกันทั่วโลกนั่นเองนะโดยหลังจากที่ตอบโต้ไปกันมาสักหน่อยนึงเนี่ยฟานไดก็ออกมาสัมภาษณ์แก้ไขช็อตนี้นะก็ถือว่าทำได้ดีนะโดยฟานไดบอกว่า
ได้เนี่ยชอบพี่คีนนะแม่แต่ถ้าพี่คีนจะพูดแบบนั้นก็ไม่เป็นไรได้ก็ไม่ว่าอะไรเพราะพี่คีนเนี่ยก็เป็นแมนยูไนเต็ดตั้งแต่หัวจรดเท้าเหมือนพี่เต๋าสมชายนั่นแหละนะปฏิกิริยาแบบนี้เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่สิ่งที่ได้พูดเป็นความจริงไม่มีความจองหองปนเลยไม่มีความหยิ่งยโสด้วยทุกคนก็เห็นอยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นเรายิงไม่ได้เราหงุดหงิดแต่เราต้อง move on แนวทางของยูไนเต็ดเนี่ยน่าแปลกใจหรือเปล่า ไม่เลยพวกเขาไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่ดีตามนั้นนั่นแหละก็เหมือนจะมีความสุขกัน1คะแนนนี่คือความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นพวกเขาเล่นยังไงพวกคุณก็เห็นอยู่แล้วสิ่งที่เราพยายามทำกับสิ่งที่ยูไนเต็ดทำทุกคนก็เห็นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้พูดเป็นเรื่องที่ถูกต้องแต่ตอนนี้เรา move on ก็แล้วกัน
นั่นคือฟานไดลดระดับดีกรีความดราม่าลงมาเรียบร้อยเดี๋ยวต้องรอดูว่ารอยคีนจะยอมหรือเปล่านะหรือจะออกมาซัดอะไรเพิ่มเติมนะจ๊ะทีนี้ประเด็นนี้เนี่ยก็ถูกถามไปถึงเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยของแมนยูไนเต็ดเช่นกันนะกับบทสัมภาษณ์ของโดจิลฟานไดเรื่องที่มีทีมนึงอยากจะเป็นผู้ชนะส่วนอีกทีมพอใจกับผลเสมออะไรแบบนี้เทนฮากก็ตอบแบบนี้นะหลังจบเกมที่เสมอลิเวอร์พูล 0-0 เขาบอกว่าอ๋อจริงๆแล้วก็เป็นความเห็นของน้องไดเขานะเพราะนั้นฮาร์กเนี่ยก็ไม่อยากจะไปยุ่งอะไรด้วยนะฮาร์กพูดหลังเกมในห้องแต่งตัวกับลูกทีมของฮาร์กว่าฮาร์กภูมิใจในตัวพวกเขามากๆเลยภูมิใจในทีมนี้มากๆและพวกเราทุกคนเนี่ยต้องเล่นให้ได้แบบนี้บ่อยๆเราจะทำประตูได้ก็ได้ในอนาคตเลยนะเพราะงั้นเราต้องมองด้วยว่าเราก็มีโอกาสโต้กลับในช่วง open play เหมือนกันนะเราจะได้บอลเนี่ยพวกเขารู้ดีว่าเรามีโอกาสทำได้และการครองบอลของเราเนี่ย 3-4 ครั้งหลุดไปทำประตูเนี่ยนะของการาโชของฮอยลุนคุณก็เห็นแล้วนี่ว่าเรามีโอกาสเช่นกันนะส่วนในเรื่องเดิมๆเนี่ยที่พูดกันไปว่าระบุมาแพ้0-7เนี่ยนะ ก็ เราเล่นกับเขา3ครั้งเราแพ้ครั้งหนึ่งและชนะได้ถึง2ครั้งนะเมื่อปีที่แล้วอ่ะนั่นคือเอริกเทนฮากให้สัมภาษณ์หลังจากได้ยินคอมเมนต์จากเวอร์จิลเดอะมองฟานไดนั่นเองนะจ๊ะอ้าวทีนี้ไปดูพี่ JK กันหน่อยก็ลั่นเยินคล็อปกุนซือ the number one ของผู้พรีลิเวอร์พูลนะจ๊ะก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าเชื่อเหลือเกินลูกทีมเขาเนี่ยครองเกมเหนือแมนยูไนเต็ดมากกว่าเกมที่ถล่ม 7-0 ด้วยซ้ำแต่สุดท้ายจบ 0-0 เพราะตัดสินใจในจังหวะพื้นที่สุดท้ายได้ไม่ดีพอนั่นเองนะโดย JK สัมภาษณ์แบบนี้ว่าอ้วก็เห็นเรื่องดีหลายอย่างนะแต่เรื่องที่มันไม่ดีก็คือผลการแข่งขันนั่นแหละจริงๆแล้วทีมของอ้วเนี่ยควรจะยิงประตูได้มันเป็นเกมแบบที่อ้วและลูกทีมเนี่ยคาดหวังไว้เราวางแผนมาแล้วแบบนี้เลยเราคิดอยู่แล้วว่ายูไนเต็ดต้องมาเล่นเกมรับแล้วก็มีเล่นอย่างแม่นยำแล้วก็เพิ่ม passion อะไรของพวกเขานะแต่อ้วก็มองว่าทีมของอ้วเนี่ยก็เร่งรีบจนเกินไปหน่อยไอ้ความเข้มข้นเนี่ยมันก็ดีนะทุกคนเห็นแล้วว่าเราทำอะไรได้เวลาเรา pressing ใส่คู่ต่อสู้เราเนี่ยนะแต่อ้วเนี่ยจำไม่ได้แล้วว่าก่อนหน้านี้มันมีเกมไหนที่เราครองเกมบุกใส่ยูไนเต็ดมากเท่ากับเกมนี้กระทั่งเกมที่เราชนะ 7-0 เนี่ยนะแมนยูไนเต็ดยังเล่นในเกมได้มากกว่าเกมนี้ด้วยซ้ำไปนะสิ่งที่แตกต่างของทีมอ้วคืออะไรรู้ไหมจังหวะสุดท้ายเราไม่นิ่งพอเราตัดสินใจไม่ถูกต้องนะยูไนเต็ดมาเพื่อไม่แพ้เราถ้ายิงประตูแรกได้เกมมันคงเปลี่ยนไปมันคงไม่จบแบบนี้นะทีมของอ้วก็ทำทุกอย่างแล้วทั้งเปลี่ยนระบบทั้งส่งสำรองแก้เกมกันแล้วดีไม่แก้ผ้าอะไรแบบนี้นะอันนี้เจ๊ดำเติมเพื่ออรรถรสนะนั่นแหละอัวก็มั่นใจว่าถ้าเราตัดสินใจถูกแค่ครั้งเดียวในการจบสกอร์ที่มันเฉียบขาดเฉียบคมเราก็อาจจะจบด้วยการเป็นผู้ชนะก็ได้ นั่นคือเยนคล็อปนะจ๊ะก็ให้สัมภาษณ์ตามสไตล์ที่ดำก็เห็นด้วยกับเขานะคือยูไนเต็ดมาแบบมันสู้กันไม่ได้อะคือถ้ามาเปิดแรกเนี่ยเผลอหนักกว่าฤดูกาลที่แล้วนะเพราะฤดูกาลที่แล้วยูไนเต็ดยังเล่นดีมีทรงแต่แพ้นั่นคือยับเยินเหลือเกิน 0-7 เพราะนั้นมาครั้งนี้ต่างฝ่ายต่างหลอนก็ตึงๆกันทั้งคู่นะอ่ะแบ่งแต้มไปกันแล้วกันเนาะอ่ะไปต่อกันที่พ่อหมีอาริซงเบเกอร์นะจ๊ะผู้รักษาประตูคนเก่งของบิ๊กปรีลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยอมรับบอกว่าแนวรุกของพวกเขาเนี่ยนะเกมแดงเดือดที่ผ่านมาเนี่ยจบสกอร์ได้ไม่ดีพอนะโดยอาริซงบอกไว้ว่าโชคไม่ดีนะพี่นะทรงว่าทีมเราเนี่ยไม่ควรเสมอเลยนะมันไม่ใช่สิ่งที่เราหวังไว้นะแต่ว่านั่นแหละเราก็มีเรื่องดีในสนามหลายต่อหลายเรื่องนะเราครองเกมได้ครองบอลได้สร้างโอกาสได้เยอะแต่ในหลายพื้นที่เราต้องปรับปรุงนะการยิงประตูของเราการจบสกอร์ของเราเนี่ยนะมันควรจะต้องดีกว่านี้และควรจะต้องเลือกจังหวะเล่นให้มันเนียบกว่านี้นะแต่นี่แหละทรงก็มองเป็นส่วนหนึ่งของเกมเราก็เรียนรู้ระหว่างฤดูกาลไปแบบนี้แล้วก็มีเวลาให้เราได้ปรับปรุงนะเราโชคไม่ดีที่เราทำประตูไม่ได้เลยนะแล้วก็ตามนั้นแหละคู่ต่อสู้เองก็ทำเราไม่ได้เพราะนั้นแบ่งแต้มกันไปก็แล้วกันเนาะนั่นคืออาริซงเบเกอร์นะจ๊ะเอาไปดูอีกหนึ่งคนที่โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะเหมือนกันสำหรับดาวินเดอะเฉียบคมนูนเยสกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยนะจ๊ะคือมันมีช่วงหนึ่งในนาทีที่ 76 เนี่ยโซฟิยานเดอะล้วงอัมราบัตเนี่ยสกัดลูกยิงของลุยดิอาสแล้วก็ล้มลงไปไอดิอาสล้มแทนที่นูนเยสจะตามเข้าไปเพื่อไปซ้ำประตูเนี่ยนะก็ดันไปหยุดเล่นแล้วก็หันมาโวยไมเคิลโอลิเวอร์บอกว่าเฮ้ยควรจะไปจุดโทษหรือเปล่าทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้โอกาสลุ้นจบสกอร์ต่อเนื่องนั่นเองนะแล้วก็เจอไอ้จอนเนแวนส์เคลียร์ไปได้เล่นเอาจมครกกองหลังตำนานระดับโลกของพิพรีลิเวอร์พูลเนี่ยออกมาบอกเลยว่าโอ้โหนูนเยสหยุดเล่นทำไมฮะเกอร์งงหยุดเล่นทำไมก่อนนะก็ตามไปเล่นสินะประตูมันก็โล่งๆอยู่มีโอกาสจบสกอร์มีโอกาสยิงได้ไปหยุดเล่นซะอย่างนั้นน่ะแกรี่เนวิลหัวหน้ากลุ่มเพื่อนเนวินตำนานของแมนยูไนเต็ดก็เสริมจมครกบอกว่า เนว่าเนี่ยนะน้องนูนเนี่ยนะคิดว่าเป็นจุดโทษนั่นแหละจริงๆหลายคนก็คิดว่าเป็นแต่เนว่าไม่ใช่นะคือเข้าสกัดบอลแล้วก็บล็อกได้ดีเลยเพราะฉะนั้นจังหวะแบบนี้คุณเป็นกองหน้าคุณต้องเล่นต่อซึ่งก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ประมาณหนึ่งเลยสำหรับน้องนูนนั่นเองนะจ๊ะฤดูกาลนี้เนี่ย16 นัดเนี่ยนะยิงได้แค่4ประตูเท่านั้นแล้วทำประตูไม่ได้เลยตลอด10 เกมหลังสุดในทุกรายการนะสำหรับน้องนูนนั่นเองนะจ๊ะอ้าวต้องรอดูแล้วกันว่าจะปรับตัวกลับมายิงประตูได้เมื่อไหร่สำหรับดาวินเดอะเจ็บคมนูนเยสอ้าวอีกหนึ่งคนที่โดนวิจารณ์ไม่น้อยเลยก็คือโดมินิกเดอะหล่อเหลาอาการโซโบสไลแฟนของเจดำเมนะจ๊ะกองกลางกัปตันทีมชาติฮังการีของพิพรีลิเวอร์พูลล่าสุดเจอแดนนี่เมอร์ฟี่อดีตมิดฟิลด์หัวเตารีดของลิเวอร์พูลเนี่ยออกมาสับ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 บอกว่าโอ้โหเล่นได้ห่วยแตกที่สุดนับตั้งแต่ย้ายมาจากแอร์เบไลป์ซิกเลยนั่นเองนะในเกมที่เสมอกับแมนยูในแดงเดือด 0-0 นะจ๊ะโดยโซโบก็โดนเปลี่ยนตัวออกอีกแล้วนั่นเองและในช่วงเดือนที่ผ่านมาดูเหมือนฟอร์มของเขาจะ drop ลงไปอยู่พอสมควรนะแมฟฟี่บอกวันนี้บอกว่าฟี่ว่าเราไม่เคยเห็นการเล่นที่มันไร้การสร้างสรรค์แบบนี้มาก่อนในแอนฟิลด์นะโอกาสเราเยอะก็จริงแต่มันไม่ใช่โอกาสงามๆเลยนะเราอยู่ในพื้นที่ดีๆสถานะที่ดีแต่บอลสุดท้ายเนี่ยนะไม่ดีเลยมันทำให้โอกาสเหล่านั้นหายไปนะมันน่าผิดหวังมากๆเลยนะจริงๆแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยขาดแม็กอลิสเตอร์ไปเนี่ยถือว่าขาดแดนกลางคนสำคัญไปและบางทีเนี่ยนะน้องโซโบเนี่ยนะก็เล่นได้ห่วยแตกที่สุดในสีเสื้อของลิเวอร์พูลเลยก็ว่าได้แย่จริงแย่มากๆโอ้โหสับแบบนี้เดี๋ยวรอดูว่าโซโบจะตอบโต้ยังไงหรือเปล่าหรือจะเก็บคำวิจารณ์เหล่านี้ไปพิสูจน์ตัวเองไปยกระดับตัวเองก็เป็นเรื่องดีเดี๋ยวรอดูนะจ๊ะอ้าวมาที่เอริกเทนฮากอีกเรื่องก็แล้วกันนะเจ้าตัวเนี่ยนะก็ชื่นชมลูกทีมบอกว่าทำกันได้ดีเล่นกันได้ดีแล้วแต่ว่าครองบอลไม่ได้นั่นก็คือแท็กติกที่ติดตั้งลงไปเนี่ยไม่งั้นเนี่ยนะอาจจะพลิกเอาชนะลิเวอร์พูลไปแล้วก็ได้ในเกมที่เสมอ 0-0 นะจ๊ะโดยเทนฮากกุนซือหัวสวยของยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่าคือจริงแล้วถ้ามองในหลายแง่มุมแล้วเนี่ยผลงานของลูกทีมฮาก็ดีมากๆนะเล่นตามแท็กติกตามแผนเลยพวกเขารวมใจกันสามัคคีกันสู้เพื่อทีมนะสิ่งเดียวที่ฮาอยากจะตำหนิลูกทีมตำหนิด้วยเหรอมึงติดตั้งแผนยังไปตำหนิเขาอีกเหรอนั่นคือเรื่องของการครองบอลนะถ้าเราครองบอลได้มากกว่านี้เนี่ยลิเวอร์พูลจะลำบากกว่านี้ก็ได้การจ่ายบอลแค่1จังหวะ2จังหวะ3จังหวะแล้วเสียไปเลยนะเราก็ผิดพลาดแต่ถ้าเกิดเราครองบอลได้มากกว่านี้จังหวะแค่ครั้งเดียวเราอาจจะเป็นผู้ชนะเลยก็ได้เรามีกลุ่มผู้เล่นที่ดีมีทัศนคติที่ดีและเราสามารถเปลี่ยนแปลงบางอย่างในฤดูกาลนี้ได้นั่นคือเทนฮากนะจ๊ะแม่มันนามันโหน่งจริงเอ้าไม่เป็นไรรอดตายเหมือนควายขวิดไปอีก1เกมนะพ่อนะเอ้ายังอยู่ที่เรื่องของแมนยูไนเต็ดอีกหนึ่งเรื่องนะจ๊ะล่าสุดนะเดลี่เมลเขารายงานแบบนี้ฟังหูไว้3หูนะเขาบอกว่าหัวหน้าทีมเจรจาซื้อขายของแมนยูไนเต็ดหรือว่าผอ.กีฬาอย่างจอห์นเมอร์เทอร์เนี่ยนะเดินทางไปที่ซาอุดิอาระเบียไปคุยกับทีมดังในซาอุดิโปรลีกหลายต่อหลายทีมเพื่อเสนอขายเร่ขายเลยก็ว่าได้พี่บ่าวเกษมวิโรจน์นะจ๊ะราฟาเอลเดอะแชมป์โลกวารานเจดอนเดอะปรับตัวซานโชแล้วก็อองโตนี่เดอะเฉยมาร์ซิยาวออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้เลยนั่นเองนะเพราะต้องการลดภาระค่าเหนื่อยไม่พอต้องการเอาค่าตัวของ4คนนี้เพื่อมาเล่นแร่แปรธาตุในตลาดมกราคมนี้นั่นเองนะจ๊ะซึ่ง4คนนี้ก็อาจจะสร้างรายได้ให้กับแมนยูไนเต็ดอยู่พอสมควรแล้วก็ลดรายจ่ายได้มากเพราะว่าทั้ง4คนเนี่ยรับค่าเหนื่อยทะลุหลัก 200,000 ปอนด์ทุกคนเลยนั่นเองซึ่งถ้าขายออกไปได้4คนจะลดค่าใช้จ่ายต่อสัปดาห์ได้ถึง 1 ล้านปอนด์กว่าๆเลยนั่นเองนะโดยจอห์นเมอร์เทอร์เนี่ยนะก็บินไปที่ซาอุเพื่อไปเจรจาหลายต่อหลายทีมเพื่อให้กลับมาจีบนักเตะของแมนยูไนเต็ดนั่นเองก็ต้องรอดูนะว่าจะปล่อยจะขายใครออกไปได้บ้างในช่วงเดือนมกราคมนี้นั่นเองนะจ๊ะเอาไปดูเรื่องราวของแอสตันวิลล่าของอูไนเอเมรี่คนอู่ทองกันหน่อยแล้วกันล่าสุดพลิกกลับมาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ 2-1 นะแต่มันก็มีช็อตการโดนเหยียดผิวของอดีตนักเตะของเบรนท์ฟอร์ดโอลี่วัตกินส์กองหน้าทีมชาติอังกฤษของแอสตันวิลล่านะจ๊ะทำให้อูไนเอเมรี่เนี่ยนะก็ไม่ค่อยพอใจพฤติกรรมของลูกทีมที่ตอบโต้แสดงออกกันไปการดีใจจนสุดขีดสุดเหวี่ยงแล้วก็ทำให้เกือบมีจลาจลเล็กๆนั่นเองนะจ๊ะโดยอูไนให้สัมภาษณ์แบบนี้บอกว่าไม่ค่อยโอเคกับพฤติกรรมของลูกทีมหลายคนและต้องพูดคุยกันด้วยหลังจากนี้นะคืออูก็บอกเลยว่าเรายินดีอยู่แล้วล่ะชนะเนี่ยอูมีความสุขเราตอบสนองได้ดีแต่ว่าพฤติกรรมของผู้เล่นเราหลายคนเนี่ยอูไม่ชอบเลยนะอูบอกเลยเดี๋ยวต้องกลับไปคุยกันหน่อยวิเคราะห์ซิมันเกิดอะไรขึ้นพฤติกรรมหลายอย่างเนี่ยสปิริตเนี่ยไม่ได้เลยนะอูเนี่ยโอเคละผู้เล่นมากกว่าน้อยกว่าได้ผลการแข่งขันที่ดีเนี่ยอูก็โอเคแต่เราต้องให้เกียรติและให้ความเคารพคู่ต่อสู้ด้วยบางครั้งในการอยู่ในสนามเนี่ยการเกิดอาการประหม่าการตื่นเต้นมันเกิดขึ้นได้ใบแดงเอ้ยพฤติกรรมบางอย่างเนี่ยอูไม่อยากให้มันมีในทีมของเราผลการแข่งขันเนี่ยทุกคนดีใจอยู่แล้วแต่เราต้องกลับมาวิเคราะห์แล้วก็เรียกสติตัวเองกลับมานั่นคือสิ่งที่อูบอกลูกทีมตลอดเคารพซึ่งกันและกันให้เกียรติเพื่อนร่วมทีมให้เกียรติคู่ต่อสู้ด้วยให้เกียรติผู้ตัดสินด้วยตามนี้เดี๋ยวต้องคุยกันยาวน้อยนั่นคืออูไนคนอู่ทองเอเมรี่นะจ๊ะที่ก็ติติงไปยังลูกทีมหลังจากตอบโต้การโดนเหยียดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มาจากทางเบรนท์ฟอร์ดนั่นเองนะไปต่อกันที่กุนซือร่างอวบลุงพอชมาริซิโอโปเชติโนของเชลซีฐานอากาศขาดรักนะจ๊ะเจ้าตัวยืนยันบอกว่าแชมป์คาราบาวคัพนี่แหละอาจจะเป็นสิ่งสำคัญในฤดูกาลนี้นะเพราะเดี๋ยวคืนนี้จะต้องเจอกับสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะโดยลุงพอชได้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าก็ถ้วยรางวัลในอังกฤษเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ลุงพอชต้องการนะอยากจะชูถ้วยรางวัลสักครั้งหนึ่งมันสำคัญมากๆมันมีความหมายมากๆเราต้องทำงานหนักเพื่อตอบแทนสโมสรนะสิ่งสำคัญคือชัยชนะมันวัดยากเพราะอะไรรู้ไหมเราต้องมีถ้วยด้วยนั่นคือเป้าหมายของเราเกมที่เราจะเจอกับนิวคาสเซิลเนี่ยถ้าเราชนะได้เราก็ขยับเข้าใกล้แชมป์ไปอีกนิดอีกนิดความปรารถนาของลุงพอสคือชนะการเลือกตั้งเอ้ยไม่ใช่ชนะแชมป์คาราบาวคัพนี่แหละอันนี้รู้นะส่วนชนะหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นั่นคือลุงพอชรอดูคืนนี้เจอกับนิวคาสเซิลจากสำหรับเชลซีนะอ้าวอีกหนึ่งคนที่มีการบาดเจ็บหนักอีกแล้วนะนั่นคือดาบิดอาราบานะจ๊ะเซนเตอร์แบ็กของเรอัลมาดริดและทีมชาติออสเตรียเนี่ยล่าสุดเนี่ยนะถูกหามออกจากสนามเลยนะในเกมลาลิก้าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและตรวจเบื้องต้นเนี่ยนะถือว่าเจ็บหนักเลยนั่นคือเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดหรือว่า ACL นั่นเองก็ต้องรอดูว่าจะได้รับการผ่าตัดในอีกไม่กี่วันข้างหน้าและจะต้องพักฟื้นเท่าไหร่ว่ากันว่าจะปิดเทอมฤดูกาลนี้เรียบร้อยกลับมาอีกทีเนี่ยนะก็คือต้นฤดูกาลหน้าเลยนั่นเองสำหรับดาบิดอาราบาเอาหายไวๆนะจ๊ะอาราบาจ๋า อ้าวอีกหนึ่งคนนะที่ยังคงความเป็น The Special One และคงความแปลกๆไว้ได้เสมอนั่นคือโชเซ่มูรินโญ่โค้ชคนเก่งของโรม่าในอย่างล่าสุดเปลี่ยนเรนาโตซานเชสลงสนามไปเป็นตัวสำรองเล่นแค่ 18 นาที แล้วก็โดนเปลี่ยนตัวออกมาซะอย่างนั้น ซึ่งหลายคนก็งงไอซานเชสก็งงแฟนๆก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นนะมูรินโญ่เองก็ให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่า ก็มูก็บอกเลยนะน้องเรนาโต้เนี่ยเราหวังในตัวเขาสูงมากนะอยากจะให้เขามีความรับผิดชอบพัฒนามีอะดรีนาลีนเพิ่มพลังในแดนกลางแต่สุดท้ายเนี่ยมันไม่ดุดันพอตามที่มูต้องการนะยังต้องปรับปรุงอีกหลายเรื่องเลยนะทีนี้เขาลงเล่นไปมูเห็นว่ามันไม่ดีและทีมอาจจะเสียประโยชน์ได้มูก็เปลี่ยนเขาออกก่อนหน้านี้มูเคยทำกับเนมานยามาติชมาแล้วซึ่งมูก็ต้องขอโทษด้วยทั้งมาติชทั้งเรนาโต้นะกับสิ่งที่เกิดขึ้นมูเสียดายและเสียใจมากๆแต่เรื่องเหล่านี้มันอาจจะทำให้คุณหงุดหงิดเพียงแต่ว่ามูเป็นคนตัดสินใจเพราะนั้นมูต้องขอโทษด้วยโอ้โหก็น่าหงอยอยู่นะเปลี่ยนตัวลงไปเล่นเป็นตัวสำรองอยู่แล้วเสือกลงไปแค่ 18 นาทีก็โดนเปลี่ยนตัวออกมาสำหรับเรนาโตซานเชสอดีต golden boy คนเก่งนะจ๊ะอ้าวอีกหนึ่งข่าวจะนำอ่านแล้วก็โต๊ะกระจายเอามาเล่าให้ฟังนะจ๊ะเรื่องราวของท่านประธานที่เตะฟุตบอลได้นิดหน่อยอย่างเคลียนประธานเป้เอ็มบัปเป้ในจ๊ะล่าสุดนะหลุยส์เอนริเก้ผู้จัดการทีมของปารีสแซงต์แชร์กแมงออกมาสัมภาษณ์แปลกๆเว้ยบอกว่าท่านประธานเป้เนี่ยอยากเล่นตำแหน่งไหนก็เลือกเอาเลยมีอิสระอยากเล่นตรงไหนเล่นไปเลยอ้าวแล้วจะมีผู้จัดการทีมไว้เพื่อโดยหลุยส์เอนริเก้เนี่ยให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่แซงต์แชร์กแมงเสมอกับลีล 1-1 เนี่ยนะเรื่องการยืนตำแหน่งของเอ็มบัปเป้ซึ่งเดี๋ยวเล่นซ้ายมั่งเล่นขวามั่งเล่นตรงกลางเล่นหน้าต่ำเล่นหน้าเป้าไปทั่วเลยเนี่ยนะนักข่าวก็ถามเอริเก้เอริเก้ก็ตอบว่า เก้ก็บอกเลยว่าทำไมท่านประธานเป้ถึงไปเล่นตรงกลางมากกว่าด้านซ้ายเหรอก็ไม่หรอกมั้งประธานเป้อยากเล่นตรงไหนก็เลือกเอาเลยตัดสินใจเอาเลยอยากเล่นตรงไหนนะเพราะว่าเก้ให้อิสระเขาเต็มที่เลยนะจะด้านในด้านนอกบ้านนอกในกรุงบ้านทุ่งแดนไกลงานวิกงานวัดงานจัดงานหาก็แล้วแต่เลยเขาอยากเล่นตรงไหนเขาก็เล่นไปเลยนะส่วนเขาจะหงุดหงิดในเกมหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ก็ต้องไปถามเขาก็แล้วกันนะเพราะว่าเก้เองก็ไม่อยากพูดเรื่องพวกนี้นะส่วนประธานเป้อยากเล่นตรงไหนเลือกเอาเลยโอ้ตายแล้วคราวหน้าให้ประธานเป้จัดตัวลงสนามเลยไหมล่ะพี่เก้ มาดูเรื่องทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันหน่อยนะจ๊ะวันปีใหม่จะอุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่นนะแล้วกุนซือชาวญี่ปุ่นมาซาทาดะอิชิกุนซือป้ายแดงของทีมชาติไทยเนี่ยนะก็เริ่มเจอปัญหาแล้วจ้ะรับงานได้ไม่กี่วันมีปัญหาแล้วโดยก่อนหน้านี้เนี่ยนะทีมชาติไทยเตรียมจะประกาศ 23 นักเตะชุดอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นเนี่ยนะในเมื่อวานนี้ก็คือวันจันทร์ที่ 18 ธันวาคมแต่ล่าสุดเลื่อนแล้วจ้ะเพราะอะไรส่งเรื่องขอตัวไปยังสโมสรในไทยลีกสโมสรตอบกลับมาไม่ครบซะงั้น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย deadline คือเมื่อวานนี้วันจันทร์ที่ 18เนี่ยนะแต่ก็ต้องเลื่อนไปก่อนเพราะว่าไม่สามารถประกาศชื่อได้เพราะสโมสรในไทยลีกไม่ส่งเอกสารกลับมาไม่แจ้งกลับมายังสมาคมฟุตบอลประเทศไทยว่าจะส่งใครกลับมาเล่นบ้างหรือเปล่าอะไรแบบนั้นนั่นเองซึ่งคาดกันว่านะภายในวันศุกร์นี้หรือ 22 ธันวาคมเนี่ยจะประกาศรายชื่ออย่างเป็นทางการแล้วก็เข้าแคมป์วันที่ 27 เดินทางไปญี่ปุ่นวันที่ 29 แล้วลงเตะในวันที่ 1 มกราคมนั่นเองนะจ๊ะอ้าวตามนี้ทำกันแบบไทยๆเหมือนเดิมก็คงได้ผลลัพธ์แบบเดิมนั่นเองแม้จะมีโค้ชคนเก่งจากญี่ปุ่นก็ตามนะจ๊ะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันอังคารสีชมพูจูฮุกรูแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของฉันเลยแฟนเพจเจ๊ดำ comeback แล้วนะเท่ากับมี2เพจนะตอนนี้1เพจเนี่ย195,000นะอีก1เพจเนี่ย40,000 กว่าก็กดไลค์ติดตามไว้ทั้ง2เพจเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ YouTube TikTok IG Line @เจ๊ดำ Official อ subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยก็แล้วกันแล้วก็แอดไลน์มาสั่งซื้อเจ๊ดำได้ตัวละ390 บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะยี่หอยหลอดมาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะเอาเหมือนเดิมเจอหน้าเจอตากันแบบนี้เจ๊ดำก็อวยพรพวกแกมีความสุขมากๆในสัปดาห์นี้ก็แล้วกันใกล้จะถึงช่วงสิ้นปีแล้วเป็นช่วงของเทศกาลนะก็ดูแลตัวเองดีๆดูแลคนที่แกรักดีๆก็แล้วกันนะจ๊ะเรื่องไหนยากๆขอให้ทิ้งไว้ภายในปีนี้อีก 2-3 สัปดาห์ก็ก้าวสู่ปีใหม่ด้วยกันแล้วขอพระเจ้าอวยพรพวกแกทุกคนนะเย็นนี้เราติดตามฟุตบอลเฟรนถ้าคุณเหงาฟุตบอลคือเพื่อนนะจ๊ะพี่บอบูมาชำแหละเกมแดงเดือดให้แบบสะเดาไปเลยอีน้องฝากดูฝากชมฝากแชร์ด้วย6 โมงเย็นนะส่วนเรื่องเล่าเซ้าซี้พรุ่งนี้เช้ามาใหม่ ไปเว้ย